โอ้ย โอ้ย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  กินส้มตำ เห็นบ่ <laughs> ปิดประตูก่อน พ่อใหญ่นี่บ่ซื้อผักมาเลยมื้อนี้ พ่อใหญ่หนวดข่อยบ่ซื้อผักมาเลยพี่น้อง มา กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง แจ่มบ่มืดบ่มื้อเจ้า ทางใดจั่งสิแจ่มจั่งซี้นะ มามามากินตำบักหุ่งนำกัน โอ้ยตั้งกล้องจั่งใดวะ จั่งซี้บ่ เฮ็ดจั่งใดวะ เดี๋ยวเด้อข้อยตั้งกล้อง เห็นบ่มื้อเจ้า อืมเอามา เห็นอยู่ดอกเนาะตำบักหุ่งนำกัน เอาใส่หัวจักหน่อย เออ โอเค <laughs> มืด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  มืดอยู่เด้อเพราะว่าอั่น เบิ่งก็เด้อกล้องก็ได้ หมดกลางคืนหมดกลางวันหมด ยามเว็นยามคืน มากินตำบักหุ่ง บ่มีผักดอกมีแต่อันนี้ สะตอ ผักไม่มี มีสะตอมีขนมจีน กับปลาทูน่า บักหุ่งแซ่บอยู่ มาเลยผู้ใดอยากมากินนำกัน หมอหม้อหายสั่งกินตำบักหุ่ง มืดอยู่ไฟมันบ่แจ้ง เลยพี่น้อง อยู่ตำบักหุ่งบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว ตำบักหุ่งทูน่าแล้วก็บ่มีผักดอกมีแต่สะตอ เม็ดสะตอแล้วก็ทูน่าแซ่บมาเด้อกินนำกันผู้ใดก็เข้ามา สวัสดีจ้าผู้ใดน้อมาเด้อมาเด้อตำบักหุ่งรอบดึกไปได้เส้นขนมจีนมาบ่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้องหิว อาหารโปรดคันบ่ได้กินมันสิหิวกินมือเลยพี่น้องอย่าสิว่าอย่าสิว่ามุมมากนะกินมือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซื้อหยังน้อมาเด้อไปกินตำบักหุ่งนำกันรอบเด้อกินตำบักหุ่งไปได้อันขนมจีนไปได้บักหุ่งได้สะตอมาก็เลยจัดซะขนมจีนเส้นน้อยดีดีขนมจีนเวียดขนมจีนคนเวียดแซ่บอยู่จ้ะ <laughs> แซ่บอยู่มาเด้อกินนำกันมันหิวมันบ่ได้กินหลายมื้อแล้วแต่ว่าผักบ่มีบ่ได้ซื้อผักมาลืมนะบ่ว่าสิได้กินโชว์นะก็เลยบ่ได้ซื้อผักมาบัดพอเฮ็ดตำบักหุ่งแล้วก็ว่ากินตำบักหุ่งได้สดกันนะซั่นดอกกินไปนำคุยไปนำคันนั่งไลฟ์ซื่อๆบ่มีแนวเฮ็ดมันเขินบ่มีแนวสิเว้าอยากกินนำเด้ว่าซั่น <laughs> มาจ้ะมามากินนำกันแซ่บๆปลาทูน่าปลาทูน่ากระป๋องปกติก็สิมีผักนั่นล่ะแต่ว่าลืมลืมคิดพ้อนึกว่าแม่นพ่อใหญ่เลาซื้อผักสลัดมากินเลาบ่ได้ซื้อก็เลยกินแต่กับเม็ดสะตอพอขนมจีนเส้นน้อยๆดีดีหลายมื้อแล้วบ่ได้กินบักตำบักหุ่งข้อยหิวตำบักหุ่งพอดีมื้อนี้ไปแต่ทางนั้นหม้องร้านเขาเจ้าเปิดก็เลยแวะซื้อ ปันบ่ได้ซื้อผักมานะ ซื้อแต่สตอ ผู้อื่นเขาเจ้ากินผักเต็มจานสาวกาฬสินธุ์กินนี่ตำบักหุ่งถ้วยเดียวกับเม็ดสตอกับขนมจีน <laughs> เขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บสาวกาฬสินธุ์กินอึดกินอยากเนาะพี่น้องตำบักหุ่งจานเดียวพะนะขนมจีนจานเดียว <laughs> ผู้อื่นเขาเจ้ากินเขาเจ้าจัดว่าซั่นจานล้นว่าซั่น เจ้าของกินจานเดียวน้อยๆกินอึดกินอยากเนาะพี่น้องบ่จัดจานใหญ่ดอกจัดจานใหญ่แล้วกินบ่เบิดเสียดายจัดจานน้อยๆจั่งซี้ล่ะมันจั่งกินเบิดคันกินบ่เบิดมันสิได้ถิ้มเสียดายของเพราะว่าอยู่อยู่นี่มันแพงบักหุ่งก็แพงอิหยังก็แพงบักหุ่งหน่วยละสิบเจ็ดเหรียญสาวกาฬสินธุ์ซื้อมาสิบเจ็ดเหรียญหน่วยสิบเจ็ดเหรียญตกจักบาทมันแกว่าเหรียญละสามสิบห้าบาทอ่าส่วนเหรียญละสามสิบสี่บาทนับเอาสิบเจ็ดเหรียญบักหุ่งหน่วยหนึ่งเอาสิบเจ็ดเหรียญคูณสามสิบสามสิบสามจ้ะอ่ะตีต่ำๆเป็นเงินจากบาทมันจะว่าพ่อใหญ่เขาว่าป๊าดว่าซั่นขนาดฝรั่งเขาจะยังปาดเลยอันหน่วยส่ำนี้ก็สิบเจ็ดเหรียญคือกล้าซื้อห่วยแต่ดอกของมันมักซะดอกอีหยังคือสิแพงคักแท้มาทางคุณเราของบ้านเขาเจ้าน่ะส่วนมากมันสิแพงมันเป็นพวกของดีๆพวกเนื้อพวกเนื้อสเต็กพวกหยังสิสิบกว่าเหรียญจังซี้นะอันนี้เฮาบักหุ่งเนาะบักหุ่งมันก็ของดีสำหรับคนไทยเฮาคนอีสานเฮาอยู่แล้วของดีของโปรดก็แพงแพงปานใดก็ซื้อสตออันแกะแล้วแพ็คละหกเหรียญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทั้งสิบล้านดวงใจเนาะมาเบิ่งสาวกาฬสินธุ์กินตำบักหุ่งถ้วยน้อยๆอ้อเจาะนี่ตำบักหุ่งถ้วยเดียวอันน้องกินถ้วยเดียวนี่ผู้อื่นเขาเจ้ากินถาดบักใหญ่จัดเวอร์วังอลังการสาวกาฬสินธุ์กินส่ำนี้ล่ะเอาเจาะจั่งซี้ล่ะเบิ่งอดอดสาเบิ่งให้เด้อ <laughs> อดสาเบิ่งให้เด้อพี่น้องกินเรียวๆของเฮาแบบนี้ล่ะเนาะกินคือจั่งเฮาอยู่จั่งซี้ล่ะเฮาอยู่จั่งใดเฮากินจั่งใดเฮาก็กินไปโลดบ่ต้องลีลาบ่ต้องงานสร้างอลังการเนาะเอาแบบเรียวๆของเฮาโลดเฮาใช้เฮาใช้ชีวิตอยู่แบบใดเฮาก็กินแบบนั้นล่ะเนาะพี่น้องมาเด้อ อากาศมันมืดแล้วมันสองทุ่มกว่าแล้ว สองทุ่มสิบสี่นาที กล้องมันเลยบ่ค่อยแจ้งมันก็ออกมั่วๆแล้ววะ กินแล้วออกฮ้อนหูแวบๆดีขนาดพี่น้องใส่บักพริกหลายเม็ดอยู่ ปกติสาวกาฬสินธุ์สิตำบักหุ่งแล้วก็ปลาทูน่าแล้วก็ขนมจีนแล้วก็สิมีผักหอมผักชีจั่งซี้แหมแต่ว่าข้อยบ่ได้เตรียมพร้อมข้อยบ่คิดว่าข้อยสิตำมื้อนี้เอาไปมาข้อยคิดอยากข้อยก็เลยตำเลย บ่ใส่เบิดแล้วพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกจ้าว่าซั้น <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆเด้อให้กำลังใจ <laughs> สาวกาฬสินธุ์เพื่อนเขาเจ้ากินเป็นอันจานบักใหญ่น่ะนะเต็มจานบ้างสาวกาฬสินธุ์กินน้อยๆเอาเจาะนี่ล่ะความเป็นจริงพี่น้อง อันนี้ อันนี้กินตามสภาพความเป็นจริง เรียวๆบ่ได้แต่งบ่ได้เติมกินตามความเป็นจริงของเราความเหมาะสม <laughs> ชีวิตเรียวๆอยู่จั่งซี้กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อที่ให้กำลังใจกัน อิ่มแล้วเด้บัดนี้จั่งซี้แหล้วกินได้น้อยเดียวมันสิมาเฮ็ดจานบักใหญ่คือเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเต็มถาดกินบ่เบิดสิเฮ็ดจั่งใดเทถิ้มติเทถิ้มก็เสียดายเนาะตอเม็ดบักใหญ่ผู้ใดสิไปเทถิ้มวะเสียดายเอาว่าตำน้อยๆกินน้อยๆจั่งซี้ล่ะคันสิตำถาดบักใหญ่คือเขาเจ้าบ่ไหวกินบ่เบิดแล้วมันได้เทถิ้มเสียดายของบ่แต่กินน้อยๆเอาเจาะส่ำนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเครื่องมือเครื่องสอนเด้บัดนี้ไปกินต้มบักหอยนาไหมพี่น้องเนาะต้มบักหอยนากับตำบักหุ่งเนาะ กินอยู่คนเดียว คนเดียวบ่ค่ะ แม่นจ้ะ สิล่ะกินอยู่ผู้เดียวอาหารไทย ถ้าอาหารฝรั่งพ่อใหญ่เลาก็ยามมื้อแลงเลาก็บ่ค่อยกินแบบเมนูแหมเลากินสลัดกินหยังไป อาหารคนละจาน สาวกาฬสินธุ์ก็กินมันๆแงบๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยากกินหยังก็เฮ็ดกินจ๊อกๆแจ๊กๆ คันบ่ได้เฮ็ดหลายแหมเฮ็ดน้อยน้อย ผู้ลางคนก็สิว่า เอ้อ กินเป็นตาอึดตาอยากแต่มันบ่แม่น เฮ็ดหลายแล้วมันกินบ่เบิดมันเสียดายของ ลางเที่ยเราซื้อมาแบบว่า มันแพงมันบ่คืออยู่เมืองไทยเรา เมืองไทยเราก็หน่วยละสี่สิบห้าสิบบาทบักหุ่งก็ได้ อยู่นี่หน่วยหนึ่งตั้งสิบเจ็ดเหรียญก็เอา เอาสามสิบสี่คูณสามสิบสี่คูณสิบเจ็ดเหรียญจะว่าเป็นเงินไทยจักบาทหน่วยหนึ่ง เราสิกินถิ่มกินขว้างก็บ่ได้เสียดายของ บักหุ่งนี่ปานทองคำอยู่นี่ แต่ว่าขนมจีนบ่แพงปานใดมันเป็นขนมจีนแห้ง ห่อละร้อยกว่าบาท ขนมจีน แต่ว่าบักหุ่งอะแพง เห็นบ่กินบ่ทันพอสิบนาทีก็อิ่มละ ส่ำนี้ก็กินก็ดีแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อคุณอิหยังเนาะชื่อเจ้าแหม ข้อยอ่านบ่ออก ภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนติคือแปลเป็นภาษาไทยได้ หรือว่าคนไทยไปอยู่ญี่ปุ่นบ่จ๊ะ ไหนเบิ่งบักหุ่งนี่หน่วยสิบเจ็ดเหรียญ เขาใส่อันนี้มาให้อย่างดี ใส่โฟมกันกระแทกมา สิบเจ็ดเหรียญจุดห้าจุดศูนย์ห้า หน่วยหนึ่งยาวประมาณบักหุ่งแขกดำบ้านเรา แต่ว่าหน่วยหนึ่งก็ตำได้หลายเที่ยเพราะว่าสาวกาฬสินธุ์อยู่ผู้เดียว กินผู้เดียว แต่ว่าอั่น พ่อใหญ่เลากินอาหารฝรั่ง ตอนลูกสาวมานั่นอาหารไทยนี่โอ๊ยซื้อซื้อดีขนาดตอนนั้น กุ้งจั่งซี้ก็ซื้อมาไว้เป็นกิโล ไว้แต่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกิน ซื้อกุ้งซื้อน้ำมันหอยเป็นขวดใหญ่ใหญ่มาไว้เลย อยู่ผู้เดียวซื้อขวดน้อยน้อยน้ำปลาก็ขวดน้อยน้อย น้ำปลาก็ซื้อขวดน้อยน้อย ปลาร้าก็ขวดน้อยน้อยปลาร้าของใหม่ <laughs> กินปลาร้าพี่ใหม่แซ่บ แต่ว่าปลาร้านั่นซื้อมาไว้เทื่อละหลายขวดอยู่เทื่อละสี่ห้าขวด เบิดแล้วจั่งค่อยไปซื้อใหม่จั่งซี้ แต่ว่าอั่น เป็นแนวกินแนวอื่นก็ซื้ออันน้อยน้อยเพราะว่าลางเที่ยมันกินบ่ทัน แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเข้ากันในอันปลาทูน่ากับตำบักหุ่งกับขนมจีนคันมีผักมันก็สิคักมีผักเอามานั่นผักมาแอมซื้อหยังดอกเดี๋ยวข้อยไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาซื้อเจ้ากันโอ้ยซื้อข้อยสิอ่านเบิ่งชื่อเจ้าก่อนชื่อใบเตยจ้ะอ๋อขนาดใส่แว่นนี่ <laughs> ใส่แว่นนี่ยังอ่านบ่ค่อยออกชื่อใบเตยแม่นบ่เดี๋ยวเด้อมันมืดจักหน่อยไฟบ่แจ้งไฟอันนั้นห้องครัวเพิ่นบ่ใช้ไฟแจ้งเพิ่นใช้ไฟอันนี้จักหน่อยคันแม่นนั่นเราก็ใส่แจ่มโลดแหล้วเนาะใครอยู่ข้อยกินบ่เผ็ดปานใดตำบักหุ่งข้อยก็ใส่อั่นบ่พริกแบบว่าบ่เผ็ดปานใดอ๋อชื่อใบเตยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณใบเตย <laughs> จานตำบักหุ่งกินอิ่มแล้วขอบคุณมากๆสิล่ะกินส่ำนี้ล่ะกินได้บ่หลายดอกหั้นหิวดูหิวดูอันนี้ดูขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องกินสตอเป็นยาระบายนะเจ้าว่าอั่นคันกินหลายๆมันถ่ายท้องดีสตอเป็นยาระบายกินแทนผักกฐินพี่น้องส่วนมากสาวกาฬสินธุ์มักกฐินบ้านเราบักบักเกษตรแก่น่ะแต่ว่าบ่มีก็กินเนี่ยกินสตอแทนแทนหมากกฐินใบเตยอยู่ไสน้อใบเตยอยู่อยู่ทางใดน้อคือนอนดึกแท้นอนดึกบ่อยู่นี่สามทุ่มแล้วเดะสองทุ่มครึ่งถ้าอยู่ทางยุโรปบ่ทันดึกเนาะแล้วแต่คนสิเว้าว่าซั่นใบเตยเลาว่า <laughs> แม่นอยู่คนเนาะลางเที่ยเขาเจ้าสิเว้าเราก็ไปห้ามเพิ่นบ่ได้แต่ว่าเราก็กินตามธรรมชาติของเรานี่ล่ะอันนี้ล่ะธรรมชาติคักแล้วกินแบบนี้ล่ะอยู่เมืองนอกก็กินแบบนี้ล่ะนู่นล่ะไปเมืองไทยพู้นมันจั่งได้กินจานใหญ่ถ้วยใหญ่มันถูกมันหลายมันหากินง่ายไปสั่งกินนี่หวะเห็นอันใดก็ซื้อสั่งสั่งสั่งมาผู้เดียวนี่นั่งกินว่าแม่นอยู่อั่นห้าสี่ห้าถ้วยพู้นเดะจานแนวกิน ยามไปเมืองไทยอะ สั่งเอาสั่งเอาสั่งเอาเห็นอะไรก็สั่งสั่งสั่ง ตำบักหุ่งก็พอดีบ่เผ็ดค่ะ บักหุ่งก็แซ่บ มื้อนี้รู้สึกว่าตำบักหุ่งแซ่บ <laughs> ซุมื้อบ่ค่อยแซ่บเลย ซุมื้อบ่ค่อยแซ่บ เทน้ำให้กินนะ บักสะตอกินแห้งแห้งพี่น้อง สะตอกินแห้งขนาดขนาดปิดห้องอยู่ในครัวผู้เดียวเดะ กินยังออกเลย กินแห้งขนาดเอาใส่รถมาก็ออกกิน อ่า ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อมานั่งเบิ่งสาวกาฬสินธุ์กินข้าวกับตำบักหุ่ง ขนมจีนกับตำบักหุ่ง <laughs> กินแล้วก็จิ้มแข้วจิ้มคางตั่วเนาะคนเรา โอ้พี่อัญญาเพิ่นยังร้องเพลงอยู่ตั่วนี่ คนเบิ่งเพิ่นเป็นร้อยสองร้อย พี่อัญญา ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกัน ป๊าดอันนี้ก็เจ็ดร้อยสิบ อันนี้ของไผนี่เบิ่งกันนะคนคือเบิ่งหลายแท้ ช่องต่างประเทศ ป๊าดคนเบิ่งเป็น สี่ร้อยห้าร้อย มาแหมพี่น้องมาเบิ่งข้อยแหม ไม่นอนเหรอคะว่าซั้น โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังน้อนี่ เขาเจ้าขึ้นร้องเพลงกันช่องอื่น เจ้าขึ้นม่วนขึ้นอันนั้นกันขึ้นร้องเพลงกัน โอ้ยพี่น้อง โอ้ ผู้บ่าวทางใดนี่ไล่ไปเบิดไปทะเล ผู้บ่าวทางคนกินไปไล่อยู่ไสวะมันคือแถวบ้านเฮาแท้ คือแถวพัทยาแท้พี่น้อง ต้นอันนี้อยู่นี่ บ่าวกิน กินอิ่มแล้วพี่น้องมีแต่ถ้วยเปล่า กินอิ่มแล้วมีแต่ถ้วยเปล่า เฒ่าป่วยถ้วยเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไล่ให้เบิ่งหมา จักนาทีแล้วพี่น้อง โอ้ย ลงกันเด้อหลาย เอายี่สิบนาทีพอ